ตอนนี้เรามาอยู่กันที่งาน SNEC นะครับ เป็นงานแสดงสินค้าโซล่าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ ทุกยี่ห้อ ทุกส่วนประกอบองค์คาพยพของโซล่าเนี่ยมากันหมดเทคโนโลยีไหนดี เทคโนโลยีไหนเด็ด ผมตามไปดูถึงโรงงานเลือกกับมืองานนี้ใหญ่มากนะครับ บอกว่าใหญ่ประมาณสัก Impact สิบ เท่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาอัปเดตเทรนด์ของโซล่าไม่พลาดแน่นอนว่าปีหน้ามีอะไรใหม่ๆ บอกใบ้ไว้นิดนึงแบตเตอรี่เยอะมากนะครับแบตเตอรี่มาแน่ๆคืองานนี้เป็นงานโชว์เทคโนโลยีด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่ผลิตได้จริงด้วย เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครับ ตั้งแต่material ตัวซิลิก้า ตัวเฟรมอลูมิเนียม ยันเครื่องจักรการผลิตโซล่าครับ แล้วก็นวัตกรรมอินเวอร์เตอร์ต่างๆ แบตเตอรี่เนี่ย ซึ่งทาง Comsys_Solar ไม่พลาดครับ เพราะว่าจะจับตาเทรนด์โซล่าเนี่ยต้องดูที่งานนี้เลย SNEC เป็นงานแสดงสินค้าโซล่าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ติดตาม Channel Comsys_Solar ไว้ เราจะมีเทรนด์ล่าสุดเกี่ยวกับโซล่ามาให้ท่านได้แน่นอนครับ